สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ธูปแตกอีกแล้วนะคะ จุดฝั่งนี้ได้เป็นห้าเจ็ดหกฝั่งนี้ได้สองหนึ่งแปดนะคะสองหนึ่งสองแปดนะคะ วันนี้ธูปแตกนะคะ วันนี้วันที่แปดกรกฎาคมหกสี่แนวทาง อ่าหน่อยทุกหน่อยและก็ลาวพัฒนานะคะ อย่าลืมตัดสลับจะตัดสลับเล่นเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกห้าห้าหก เก้าห้าห้าเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันอ่าหนึ่งสองสองหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดหรือจะเป็นหกสองสองหก แปดสองสองแปดก็ได้นะคะ ตัดสลับเล่นไปมาอยู่ในนี้นะคะอ่าให้เป็นแนวทางธรรมทานสะพานบุญนะคะ ถ้าชอบตัวไหนก็ให้เป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมตัดสลับไปมาด้วยนะคะ จะเป็นอ่าหกสองสองหกหรือเก้าสองสองเก้า แปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดสองสองเจ็ด หกแปดแปดหกหรือจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง หกหนึ่งหนึ่งหกหรือจะเป็นห้าสองสองห้าหรือจะเป็นห้าแปดแปดห้า แปด ห้าแปดแปดห้าก็ได้วันนี้จะฟันเจาะให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อย่าลืมกดติดตามให้เมื่อได้โชคลาภจากแอดปู่ย่าหรือช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวย อย่าลืมแชร์เป็นสะพานบุญและกดติดตามให้ช่องแอดด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่าตัดสลับไปมาอาจจะได้สามตัวก็ได้เนาะจะเป็นหกสองแปดก็ได้หรือหกแปดสองก็ได้ หรือจะเป็น อ่าห้าเจ็ดหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นเจ็ดหนึ่งสองก็ได้นะคะ ตัดสลับไปมาอยู่นี่อ่าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอจากปู่ย่า ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชปู่ย่าขอให้รวยๆปังๆนะคะ ตัดสลับไปมาวันที่แปดกรกฎาคมหกสี่ แนวทางนอยทุกนอยทูบแตกนะคะ อาจจะแตกสามตัวก็ได้นะคะ ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้รวยรวยปังๆค่ะ